สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพพะมันตาคะทัง วิยะยันนาเสติ วิสังโขรัง เสสัญจาปิ ปะริสสยัง อานักเขตตัมหิ สัพพัตถะ สัพพทา สัพพะปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปะริตตันตัมพะ นามะเห วิรูปักเขหิเมเมตตัง เมตตัง เอราปะเถหิเม ฉัพยาปุตเตหิ เมเมตตังเมตตัง กัณหาโคตะมะเกหิ จะอะปาทะเกหิเมเมตตังเมตตัง ทิปาทะเกหิเม จะตุปปะเทหิ เมเมตตังเมตตัง พะหุปปะเทหิเม มามังอปาทะโกหิงสิ มามังหิงสิทิปาทะโก มามังจะตุปปะโกหิงสิ มามังหิงสิพะหุปปะโก สัพเพสัตตา สัพเพปานา สัพเพภูตาจะเกวลา สัพเพภัทรานิ ปัสสันตุมา กินจิ ปาปมาขมา อัปปมาโนพุทโธ อัปปมาโนธัมโม อัปปมาโนสังโฆ ปมาณวันตานิ สิริงสปานิ อหิวิชิกา สตปที อุณนานาภี สระภูมูสิกา กตาเมรักขา กตาเมปริตตา ปฏิกะมันตุภูตานิ โสหังนะโมภควะโต นะโมสัตตันนัง สัมมาสัมพุทธานัง ขอปาฏิหาริย์จงเกิดแก่ผู้สวดมนต์ทุกท่านเทอญ